สวัสดีครับ ร้านแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ และแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวแบตเตอรี่ Panasonic นะครับ รหัส 55B24L นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ชนิด Maintenance Free นะครับ ไม่ต้องดูแลน้ำกลั่นนะฮะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ มีขนาด 12 โวลต์ 45 แอมป์นะฮะ รหัส 12 โวลต์ 45 แอมป์ รหัส 50B24L นะครับ CCA วัดได้ 420 CCA นะครับ ตัวนี้นะฮะ นิยมใช้กับรถที่รองรับก็จะเป็นพวก Toyota นะครับ Altis Yaris Toyota Accord 2.4 นะครับ ก็จะใช้ได้นะฮะ ส่วน Mazda ก็จะเป็นพวก Mazda 2 เครื่อง 1.3 ถึง 1.5 แล้วก็เป็นตระกูลพวก Swift นะครับ 1.2 นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับมีจุดเด่นค่อนข้างที่จะใช้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เพราะจากประสบการณ์ใช้งาน หรือว่าจากประสบการณ์ที่เปลี่ยนลูกค้ามาเนี่ย จะใช้ระยะเวลา 3-4 ปีเลยครับกว่าจะมีการเปลี่ยนแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งก็เป็นแบตเตอรี่ที่ราคาที่ไม่แรงนะครับ แล้วก็สามารถที่ใช้อายุการใช้งานได้ยาวมากนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ในสเปคดีๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ด้านบนเนี่ยจะบอกนะครับ อันนี้หลายท่านนะครับ อาจจะยังไม่สังเกตนะครับ ตัวตาแมวตัวนี้นะครับ เวลาท่านเลือกซื้อแบตเตอรี่ไปเนี่ย ร้านที่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ใหม่เนี่ย จะต้องมีตาแมวที่เป็นสีฟ้านะครับ ที่ระบุว่าไฟเต็มนะครับ สีฟ้า ไฟอ่อนคือสีขาว แล้วก็เข้ารับบริการก็คือต้องเอาไปทำการชาร์จเนี่ยคือสีแดงนะครับ วิธีการดูแลรักษาแบตเตอรี่เนี่ยก็นะครับ ควรที่จะต้องวัดระบบไฟเรานะครับ ให้ได้อยู่ 13.6 แล้วก็ไม่เกิน 14.7 นะครับ ให้ระบบชาร์จดีก่อนที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกครั้งนะครับ บางท่านเนี่ยไปเปลี่ยนแบตเตอรี่แต่ว่าก็ประสบปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่หมดไฟนะครับ เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้แก้ที่ต้นตอของปัญหานะครับ ต้นตอของปัญหาก็คือระบบการชาร์จ อันนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เราต้องแก้ให้ตรงจุดนะครับ ว่าเป็นที่ไดชาร์จ หรือเป็นที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ การที่แบตเตอรี่เปลี่ยนมาใหม่แล้วไฟหมดเนี่ย ก็จะต้องไปดูที่สาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ทุกครั้งนะครับ ท่านควรที่จะตรวจเช็ค ให้ร้านตรวจเช็คก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่ดีเนี่ยในระหว่างที่เราไปเปลี่ยนเนี่ยแบตมันจะหมดจริง แต่ระหว่างนั้นเราก่อนที่จะเปลี่ยนเราก็ต้องมีการเขาเรียกว่าพ่วงและสตาร์ทเพื่อที่จะเช็คระบบไดชาร์จก่อนนะครับ เช็คระบบไดชาร์จก่อนว่าระบบไดชาร์จเนี่ยทำงานปกติทำงานชาร์จไฟเข้า 13.6 แล้วก็ไม่เกิน 14.7 โวลต์จริงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีการชาร์จปกติ แล้วก็วัด ค่าแบตเตอรี่ที่ออกมาตั้งแต่ข้างต้นเนี่ยไม่ได้เนี่ยก็คือแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ไม่สามารถเก็บประจุไฟเข้าไปได้แล้วนะฮะแต่ถ้า ไฟชาร์จไม่ได้นะครับ ในตามมาตรฐานที่ผมบอกไปก็คือ 13.6 ถึง 14.7 เนี่ย ก็ต้องทำการซ่อมไดชาร์จก่อนนะครับ ที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะฮะถึงท่านเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ไปก็จะไม่จบนะครับ ไม่จบการทำงานอยู่ดีนะฮะ นะครับ แล้วมาดูแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ Panasonic นะครับ ด้านในนะครับเป็นแผ่น เขาเรียกว่า เป็นเทคโนโลยีในเรื่องของการผลิต ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตัวแผ่น grid ก็คือตัวตะแกรงแผ่นธาตุนะครับ ที่อยู่ด้านในเป็นตะกั่ว 95% นะครับ แล้วก็ผสมด้วยแคลเซียมนะครับ ผสมด้วยแคลเซียม ซึ่งแคลเซียมกับตะกั่ว 95% เนี่ยก็จะทำให้เขาเรียกว่า เสริมความแข็งแรงแล้วก็ลดการแตกหักในตัวของโครงแผ่น grid นะครับ ซึ่งอยู่ด้านในนะฮะเนี่ยทำให้ไอตัวพวกนี้จะทำให้แบตเตอรี่เขาเรียกว่า ลดการแตกหักเมื่อเกิดความร้อนในการชาร์จมากขึ้น หรือ การทำปฏิกิริยาของกรดกับไฟฟ้านะครับ ซึ่งมันจะ เขาเรียกว่ามีความทนทานมากกว่าแบตเตอรี่ที่ไม่ได้ใส่ตัวแคลเซียมนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับช่วงนี้นะครับร้านเรานะครับ ได้มีการจัดโปรโมชั่นนะครับ ในตัวของแบตเตอรี่ Panasonic ตัวนี้นะครับ จะมีการแถมเรื่องของสายพ่วงฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับ มูลค่า 400-500 บาทเลยนะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่สายพ่วงตัวนี้นะครับ ยาว2เมตร50เซนนะครับ2เมตร50เซนนะครับ ซึ่ง เวลาไปใช้งานเนี่ยก็สามารถ ใช้งาน ติดไว้กับรถได้ดีได้ยิ่งดีมากนะครับ เพราะเวลาเราเนี่ย ประสบปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่หมดแล้วเนี่ย ก็หาคนหาแล้วไม่มีสายพ่วงไปด้วยเนี่ยก็ยากที่จะเขาเรียกว่ายากต่อการเดินเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นมีติดไปด้วยยิ่งดีนะครับ แล้วก็เวลาเพื่อนเรามีปัญหาเราก็สามารถที่จะเอาตัวเนี้ยไปช่วยเหลือเพื่อนหรือพี่น้องของเราได้นะครับ ในเรื่องของค่าส่งนะครับ ในการส่งแบตเตอรี่ของเราเนี่ยจะคิดค่าส่งตามจริง แล้วบวกขนาด packing เข้าไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าในการ packing เนี่ยจะต้องมีเรื่องของการกระแทกนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ body เพื่อที่จะไม่ให้ น้ำกรดไหลออกมา แล้วก็ไม่ให้เกิดการกระแทก เราต้อง เขาเรียกว่า ใส่ค่าเผื่อในการแพ็คไปนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปแพ็คหุ้มแต่ตัวพลาสติกกันกระแทกอย่างเดียวเนี่ย มันไม่มิดชิดนะครับเพราะฉะนั้นเราเวลาการแพ็คเนี่ยเราจะหุ้มพลาสติกด้านในนะครับ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยเราจะแพ็คกล่องอย่างดีนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะทำการบรรจุกล่องเนี่ยของเราจะทำการตรวจเช็ค แล้วก็ทำการชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มนะครับ ก่อนทุกครั้งก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับ นะฮะ อันนี้แบตเตอรี่ Panasonic เนี่ยจะรับประกันอยู่ที่ 1 ปีนะครับ แล้วก็ ถ้ามีปัญหาเนี่ยเราสามารถเคลมได้เร็วมากนะครับ ไม่เกิน 7 วันนะครับ สามารถส่งมาเคลมได้ที่สำคัญเนี่ยในการสั่งแบตเตอรี่ไปเนี่ยท่านต้องระบุให้ถูกขั้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าระบุไม่ถูกขั้วแล้วเนี่ยเวลาค่าส่งไปส่งมาเนี่ย ผู้ซื้อจะต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเรื่องค่าส่งนะครับ แต่เปลี่ยนเราไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ นั้นต้องดูให้ถูกขั้วนะครับ ต้องเช็ครายละเอียดที่เราลงไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ว่าใช้กับรุ่นไหนได้บ้าง แล้วก็รุ่นไหนที่ ใช้ไม่ได้ไม่ได้ระบุก็อย่า ไปใช้นะครับ หรือว่าเวลาท่านจะเปลี่ยนเนี่ยท่านก็ดูในต้น ตัวที่ติดรถของท่านก่อนว่าใช้ขั้วซ้ายหรือขั้วขวานะครับขั้ว L หรือขั้ว R ให้ดีนะครับ ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็รีวิวตัวแบตเตอรี่ Panasonic นะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ